เมื่อ2 วันที่ผ่านมายูเครนส่งกามิกาเซ่เข้าไปโจมตีที่แหลมไครเมียและบริเวณเมืองบริวารของรัสเซียจำนวน 500 ลำเปิดเผยแล้วพี่น้องกามิกาเซ่เผาเรดาร์ 96L6E ของรัสเซียที่แหลมไครเมียถนนสายหนึ่งเยปปาโตเลียตรงจุดสีแดงๆพี่น้องเปิดเผยเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเรดาร์ 96L6E ของรัสเซียตัวนี้มันทำงานคนเดียวไม่ได้นะมันต้องทำงานประกบคู่กับ S-300 S-400 หน้าที่หลักๆของมันก็คือตรวจหาพิกัดขีปนาวุธที่มันลอยมาทางอากาศจากนั้นมันก็จะแจ้งพิกัดไปให้ S-400 S-400 ก็จะยิงขึ้นไปกระแทกใส่ของที่มันลอยมาทางอากาศปรากฏว่ามันแจ้งไม่ทันพี่น้องเพราะมันวิ่งมาถูกกามิกาเซ่เผาไปเรียบร้อยแล้วสังเกตดูวงกลมนะคือเรดาร์ไอตัวเป็นแท่งบั้งข้าวหลามเนี่ยเขาเรียกว่า S-400 มันจะทำงานประกบคู่กันแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วล่ะพี่เผาไปเรียบร้อยแล้ว